ท่านแทน
แม่พี่น้อง
ไปใส่โอ้
ไปหาเต็นท์พระเอกกับคอนวอย
อ๋อพระเต้นพระเอกกับคอนวอย โอเค อันพระเอกกับสีเต้นสีแดงนะคะ คอนวอยกับสีเต้นสีน้ำเงิน
ไปหาก่อนจักพระเอกจักคอนวอยอยู่ไหน
อยู่ใส่เนาะคอนวอยอารมณ์ดีเห็นบ่
อืม
รออารมณ์ดีคอนวอยกับอหย่างในอันนี้ไม่ได้ใส่ขอโทษอะไรเด้อค่ะ
คอนวอยอยู่ทางไหนวะ
บ่ฮู้เด้เต้นคอนวอยอยู่ทางไหน ไปหาเต้นพระเอกก่อนว่ามาหันกล่องสั่นป้าจะมาแอบดีแท้
ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหม รับอยู่บ่
มีใครอยู่ไหม
เฮ้ย
อันยอง
อยู่กับไผ
อยู่ผู้เดียว
ป้าดอยู่พี่กับอาญะอยู่
ป้าด
ขอบคุณครับอยากกินมา
สิไปหา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่น
มูน
สิไปหาอันเต็ดคอนวอย
สิมาเต้นคอนวอย
ผู้ใด
พระเอกฮอตดี
โอ้โหเราอยู่ไสล่ะ
จากยังว่าเห็นอยู่
ได้อยู่ใส่
วันนี้ลงรถกับท่านเห็นไผอยู่
เห็นแล้ว
วันนี้แนวกินแนวกินมือบ่มีบาสันเนาะ
ว่าอะ
มือบ่มีกับบ่มีบ่มี
เฮ้ยบ่มี
มือมีกับพร้อมกันว่าสันหนึ่ง
มือมีกับจนเหลือ
ปาดคือมาอยู่ห่างไกลครับบาท
จากเขาครับสวัสดีพี่น้องครับ
ครับ
เท่งเทง
ใช่ เอ้ย
เป็นข่าวเธอว่าสดใส
ทั้งข่าวทั้งว่าสดใส เอ้า
รับรองเพลงนี้คือ หัวทั้งเพลงตั้งแต่ขึ้นต้นจนจบ
เอาแต่ว่ารับเนาะติดหนึ่งแท้ๆเลย
หัวนี่
ติดหนึ่งแท้ๆ
ยาวแต่หัวซื้อได้เอ็มวีต้องเน็ตนำได้
เอ็มอืมอยาก
เฮ้
อย่าสปอย่าสปอย
บอกเลย ตั้งแต่ ดนตรีเริ่มต้นจนจบเนื้อเพลงตั้งต้นต้นจนจบ MV ตั้งแต่ต้นจนจบ
อันอันนี้อันนี้คือ
คิดในหัวไปแล้วเบิดแล้วทุกอย่าง
เธอเธอรู้ไหมว่าเพลงเนี้ยมันจะดังใส่สงกรานต์มากเลยนะ
โบแมน
โอ้โหย
อันนี้คือหัวคิดเขาเด้อแต่ว่าหัวจะเป็นไปตามวะ
บ่บอกจะมาหลอกถาม เจอกันเลยจ้า
เออใส่
ก็สิบ่แก่งแก่งเพิ่นนี่วะ
ทั้งถามแล้วว่าสดใส
รับรองแปลกใหม่ของ MV แปลกใหม่ของเพลง
บอ
แบบใหม่ๆ แบบตั้งแต่ออกมาบ่มีจังซี่
บอบอบอ
แบบที่คิดไว้แท้ๆเลยว่ะ
เออ
บอบอกอย่ามาหลอกถาม
บอบอก นั่นเนอ่
นี่
ต้องรอชมรอเบิงพี่น้องไทยมีวันที่ห้าแล้วก็
ะ
อ่า
ใช่
ปล่อยเพลงวันที่สิบสอง
เมื่อ
มื่น
เมื่อนี้เมื่อนี้อ้ายไปอัดเสียง
แมน
มื้อนี้ว่าสิร้อยไปบ้านอยู่แต่
เป็นได้ใดผ่านบ่
ว่ามันไกลๆบ้านไอ้วัน
ผ่านอัดอัดชั่วโมงเดียวชั่วโมงนิด
โอ้
อ่ะคือเก่งแท้
ชั่วโมงเดียว
ๆพนัดบ่ายสองเข้าห้องอัดบ่ายสองครึ่งแล้วบ่ายสามครึ่งชั่วโมงเดียว
เออชั่วโมงเดียวก็ถือว่าจับแล้ว
โอ้ย
อืม เพราะว่า
อันนี้ไปอัด
ว่าตรงตัวเพลงนี่มันบ่ได้เน้นม่วนร้อยเปอร์เซ็นต์
เด่น
อ๋อเออ
เออ
เด่นอะไรวะ
เออ I see I see I see
เออ ก็จะแม่นบอกให้พี่น้องอยากฮู้เนาะ
แย่มาหาหล่อถาม
พี่น้อง
บ่จะแม่นอยากให้อันพี่น้องอยากฮู้เพราะปานลูกชาย
มันสดอีหลี
ลูกชายก็มีแนวมาอัน
แล้วก็ถ้าเบิ่งว่า ลูกชายสิได้เล่นบทใดอ้
เนี่
อ้า
า
ย
เอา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 
โตมันจังอะติ
เอาเอาเอาคือมา
จังแท้
เอา
คักแท้เนาะ
รับรองพี่น้องคิดว่าถึงแท้
บ่แม่นคลิปนี้อันพี่น้องก็รุ่นน้ำพอ อีกคลิปหนึงก็สิรุ่นน้ำลูก
เลิศเลิศเลิศ
เพราะว่าลูกลูกก็เว้าแบบให้รุ่นบักคักบักคักแต่แต่บ่บอก
ลูกนั่นก็มีเซอร์ไพรส์คือกัน แต่ก็บ่ได้บอก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
น่าสิมื้ออื่น
เพราะว่าก็เว้าเว้าแบบ เริ่มเต้ากันแล้ว เริ่มเต้าตัวนักแสดงแต่ละคนแล้ว
เออ
ว่า เออเล่นในเรื่องที่หาบทประมาณนี้เด้อนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่
โอ้ยอยากรู้เด้ อยากรู้เด้ว่ามีไผ
เนี่ย
อ่ะ
เด้แต่ยังไม่รู้นะว่าตัวนักแสดงมีใครบ้าง
ที่หูๆเลยคือมีลูกชายแล้ว
แม่น
แม่น
ผู้หนึ่งรอรุ่นรอติดตามเลยพี่น้อง
เพลงหยังกันนะ อีกรอบ
ให้ห่างขึ้นมาแสง
รักเด้
เว้าพื้นตะกี้เนาะแค่ก็เห็นแต่ซุ่มไอ้อ้ายเพิ่นเว้ากันเนาะไอ้วัดไอ้หยือไอ้เอกไอ้ละไอ้สิละ
อ่า
เว้าใส่กันก็บ่คือว่ามันสิมาเป็นเนื้อเพลงเด้
เออ
ตะกี้น่ะเห็นบ่
อัน
แรกๆบ่
แม่น
ตอนแรกเลยก็ตั้งก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเพลงดอก แต่บัดนี้เอ๊พอคำนี้มาปึ๊บก็เลยเกิดเกิดไอเดียไหม
เพลงเนี่ย เอ้ยชื่อเพลงเนี่ย ได้ยินมื้ออยู่วัดบางปิง
อ่า
ใช่ทั้งถามทั้งบ่สดใสก็ว่าเอ้า มันมาแต่ไสวะ แล้วที่นี่เต็มเป็นไวรัลเลยนะตอนนี้น่ะ ทั้ง TikTok ทั้งเฟซทั้งทวิตทั้งไอจี
โดยโดยโดย
ตอนนี้น่ะ
ใจอะใจตอนแรกว่าสิปล่อยตั้งแต่กลางเดือนมีนาแต่ด้วยแบบว่า
อืม
อันนั้นอันนี้
เออ
หลายๆอย่างมันก็เลยมาตกผนึกเป็นเดือนเมษา
หลายๆอย่าง ดีแล้วได้ทาย
อืม
ก็เลยเออบ่เป็นหยัง
อะดีแล้วมันคือจั่งม่วน
เมษาหัง
หือ
แล้วสงกรานต์ก็สิบสาม
ก็ยังว่าสิไทย
แม่น
ปล่อยสิบสอง
ปล่อยสิบสองปล่อย
แม่น
โจะพอดี
ก่อนสงกรานต์
ยังว่าหั้นล่ะ
โจะใส่พอดี
รับรองดนตรีแบบ อื้อหือหน้าฮ้านให้สิเลิศ
นั่นนั่น
คันเจอดนตรีเร็วๆจังสิให้
มีแต่เพลงมาเตย
แม่นคันถ้ามาเตอร์ก็ส่ำนี้ถ้าเล่นสดแฮ่งสิส่ำใด
คักว่าติ
แต่ขนาดอันอิหยังก่อกันน่ะเต้ามาเต้ยดนตรีอันนี้เดะแต่พอเล่นสดน่ะม่วน
เออ
ม่วนแม่นเออเห็นบ่
บ่ อันเนี้ยคิดว่าเล่นสดนี่คือ สุด
ตูม
สุด
โอ๊ยโอ๊ย
พอดีพอดี
สุดเลย
โอ๊ย
ใส่พอดีใส่สงกรานต์พี่น้อง
โดยโดย
ไผเบิ่งคลิปนี้
เอาไปลองเอาเป็น
อย่าอยากรู้นะคะ
ลองล้อกันได้เอาไปแบบ
เว้าหยอกเว้าหยัง
ด่ากันได้
เออ
ไงเบิด
เพลงนี้มันเลิศ
เว้าหยอกเว้าด่าเว้าอ้อมเว้าหยังได้กันเบิด
เดี๋ยวเบิ่งหน้าพ่อปานท่าทาง
I love
เออ
ก็อยากถือได้อยู่นี่แหละ
ปานนั้นก็ยังตามหารักแท้อยู่เลย
ก็ยังอยากถือได้อยู่ตอนนี้ละ
หน้าเหี่ยวปานเห็ดปวกเฒ่า
โอ๊
เออ
ย
โพดแลงโพดเช้าอยากได้คนมาควงแขน
โอ๊
นี่
ย
พี่น้อง
เจอกันเลย
ตายอย่าเด้ผู้ใดหาผัวหาเมียเศร้าเด้คันจั่งซี้
เจอ
เจอเจอจริง ๆ
มาดโอ๊ย
แต่ละคำนี่คือแบบ เออ
แต่ละคำอีหลี แบบอาจารย์ตะแต่งมาเข้าให้โจทย์ว่าประมาณนี้
เออ
เพิ่นก็แต่งมาปุ๊บไม่ได้แก้เลย
บ่
อื ม
โอ้คือสิคือ
มันบ่คือเอาบ่แฟนเอาบ่แฟนนี่แก้ท่อนฮุกนิดหน่อยนิดหน่อย
อา
เป็นคนแก้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็แก้มาคือเอาเลย แต่เพลงเนี่ยบ่ได้แก้แม้แต่นิดเดียวเลย ไม่ได้แก้เลย
อืม
ออกเถาะมื้ออื่นก็ได้
แล้วก็ดนตรีอาจารย์บุญหลง ให้โจทย์แค่ว่าอาจารย์ขอเพลงมวลมวลตลกห้าห้าเอ้ยขอจังหวะมวลมวลตลกห้าห้าดนตรีคนจำง่าย
อืม
ดนตรีมาปึ๊บโอเค
เออ
เออ
บ่แก้แม้แต่นิดเดียว
มันจะแม่นเว้าไปแต่อยากรู้นำเนาะ
บ่แม่นเดะ
เอหลีแบบถือใจคือ เนี่ยเป็นคนฟังเพลงมันหลายต่อหลายเด้
เพลงมันสิเป็นของเราแล้วไง
แม่นอีหลี
เออ เพลงมันสิเป็นของเราแล้ว
แต่พอดนตรีมาปึ๊บพอจบ
อืม
เออ
ปกติว่าสิเป็นคนละเอียดเรื่อง
แม่น
โอ้ยมันขอหม้องนี้แหน่เอาหม้องนั้นได้บ่ปึ้งมาคือ โอเคจบเลยจบ
เพราะว่าเบิ่งเพลงอ้ายอ้ายแต่ละเพลงเห็นบ่
ต้นแรกก็
เออ
รู้เลยแม่นบ่
แม่น
ป๊าดสะออน
ขึ้นต้นมาก็คือ ใช่เลย
ฝากด้วยนะคะ 12 เมษายนนี้ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสนะคะ
แต่ว่าอันเว้าเว้ามานี่ เขาเขาคิดถึงผู้ใดจิม เขาคิดถึงอิหยังก็พวกเพลงแนวอัน อะไรนะทับทิมกรอบอิหยังที่ที่ว่าอาดาดาดา
ประมาณนั้นคล้ายๆกัน คล้ายออกจะออกแนวประนะประมาณนั้นแหละ
เออ
จะออกนั่น
อย่า
เพราะว่าเว้า
คือ
อย่าสปอยล์เยอะ
บ่แม่นอะอ้ายอ้ายสปอยล์หลายจนเรานึกภาพไปตามได้ไหม
อาฮะ เออ ฟังเพลงนี้คือมวลห้าได้ยิ้มตาม
เออ
หลับตาฟังคือมวลโอ้ยคือเลิศแท้ไปเอาไปเปิดให้ด่าผู้นั้นผู้นี้ดีแท้แต่พอลืมตาเห็นภาพ MV บัดนี้ พี่น้องสิเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกฮะ
พีกบ่ พีกบ่
อืมสุด
สุดจะพีก
ยิ่งกว่าพีค
อีคักเด้อเพิ่น
โอ๊ย
ชีวิตคนร้องติเนาะเอา
เอาเอา
ฮะ
เอา คือว่าจั่งซั้น
พี่เหมย
คือว่าแนวนั้น
อันนี้ก็อ้ายสปอยล์ไปแล้ว บอกว่าร้องน้อยเดียวเมื่อวานนี้ไปเกือบครึ่งท่อน
อ้าวมันแรงมาก
มันมัน
ไปนิดเดียว
เมื่อวานนี่
นิดเดียวนั่น
เออ
เออ
น่ะนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เกือบครึ่ง
ตาม
จนได้บอกว่าเศร้าเศร้าจนจะว่าบัดทีนี้เราก็สิไปตามโตคอนวอยต่อจักอยู่แจใด
ไปหาคอนวอยไปหาคอนวอยอยู่แก่ได้บ่
จะจะคอนวอยทางไหนหาบ่พ้อพระเอกคอนวอยนิสัยดีอะ
ผู้ใด
ฮอตดี้ทวีศักดิ์
<laughs> ก็เว้าเสียงแต่อายเนาะไปบัดทีนี้ได้แค่ไปหา
ก็หยอก
ขอบคุณครับ
หยอกได้สองคนนี่แหละไอ้วัดกับไอ้ไอ้ฮอตดี้อีหลีผู้อื่นบ่กล้าบอกเขาเจ้าอย่าเขาเจ้าให้
อย่าเฮือดอย่าเฮือด
อ่าอ่างั้นก็
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็พี่น้องก็รอติดตามเช้านี้คลิปเตยล่า
โอเค
โดยโดย
โอเคครับ
พอลูก
โดย
แต่ว่าสิเจอตกอันนี้บุ
เจอตั้งไหนก็ต้องเจอเพราะว่ารถ
ไปว่าจอดรถใส่
นี่
นี่เด้อยู่นี่อยู่บังอยู่บังน้ำกัน
โอ้เฮาไปจอด
โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ครับนี่ คลิปหน้าพบกันไหมค่ะ
บ๊ายบา
ฝากเพลงมาด้วยนะครับ
ย
เพลง
เฮ้ยแถวเฮ้ยมาโอ๊ย
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวแกนี้มา
โอเค ไปเฮา.